ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับ ก็จะมารีวิวฟาร์ม EA นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงบัญชีจริงไปแล้วนะครับสำหรับ การทำฟาร์มแรกนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 4 ตัว ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น EU H1 Combo ครับ มีทอง H4 GU M5 ครับ แล้วก็ทอง M5 เหมือนกัน นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิว GU M5 ก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมก็ ถ้าซื้อแบบ1,000เนี่ยก็ผมให้โค้ดไฟล์ FX Lima ไป edit ต่อได้เลย นะครับหรือจะเช่าใช้ก็ได้นะ ก็อันนี้ก็การทำงานก็เปิดทีละไม้นะครับ เปิดทีละไม้ มี SL แต่ไม่มี TP นะครับ TP ก็เรียก profit run ไป ก็ใช้แค่ 0.5 นะครับ ถึง 10% ได้นะครับที่ M5 เป็น major pair ได้หมดเลย นะครับ ก็สถานะพอร์ตตอนนี้ก็ติดลบ 7% นะครับ โดนทอง M5 SL รัวๆนะครับ SL รัวๆทอง M5 ว่าตั้งไว้ 150 pip นะครับมันสั้นเกินไป ก็เดี๋ยวจูนมาที่นึง นะครับ ก็มาดูการ backtest นะครับของ ตัว GU M5 มี 5 ปี ส่วนใหญ่ EA ผมก็จะเป็น แนวออกทีละ 1-2 ออเดอร์นะครับ บางตัวก็ออก 1 ออเดอร์ บางตัวก็ออก 2 ออเดอร์ ออเดอร์แรกก็เก็บสั้นนะครับ TP 100% นะครับของ SL ส่วน TP 2ก็ได้ Profit Run ไป เน้นเร็วเนาะ เห็นไหมครับเมื่อกี้มันจะเปิดพึบเลย นี่ครับ โอเค ให้ดูการ์ดนี้ ไม่ได้เปิดตลอดนะ ที่เขาเงื่อนไขมีสัญญาณไม่เปิด ครับกราฟก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับพอดี ค่า default มันตั้งไว้10,000 เหรียญนะ10,000 เหรียญก็ได้ครับเพราะว่าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตแต่ละไม้ ทุนมากทุนน้อยนี่คือความเสี่ยงเท่ากันนะครับ อย่างเช่นเราใช้ความเสี่ยง 1% ก็หมายความว่า ทุน100 เหรียญอย่างเงี้ยครับก็ครั้งละ1 เหรียญทุน 1,000 เหรียญก็ครั้งละ10 เหรียญครับ ก็โดนได้เอา100 ไม้ต่อเนื่องนะครับถึงจะแตก คิดง่ายๆ ครับ อันนี้เป็น Data แบบ Everything นะครับก็จะช้าหน่อย ก็เสร็จแล้วนะครับมาดูกราฟกันนะครับ ก็ค่อนข้างสวยทีเดียว ก็อันนี้ผม test แบบ fix lot นะครับที่1หลอตนะครับทุนหมื่นเหรียญ ครับ ก็คร่าวๆ ก็ Data 90% นะครับจริงๆก็ 99.9 นะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้โหลดจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ อาศัยก๊อปวางก็จะขึ้นประมาณนี้ นะครับ GUM5 ปี2015ก็ fix lot ไว้ที่1หลอตนะครับ maximum 1หลอต ใช้ที่ 2% เนาะ ก็พบว่าทำกำไรไป 164,000 นะครับก็ประมาณ 1,600% นะ5 ปี ต่อดาวที่ 4 PVT ต่อดาวอยู่ที่ 5.9 ก็ข้อมูลค่อนข้างดีเป็นน่าตกใจ นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดไปทดลองใช้ได้ ผมก็ให้ทดลองใช้ถึงสิ้นเดือน ถ้าถูกใจยังไงก็ จะ add Line มาคุย ก็ได้ราคาพิเศษก็ได้ นี้ผม ทำไว้ กลางๆ ใครได้ราคาพิเศษก็ inbox มา ครับ ก็จบการรีวิวสำหรับ EA GU M5